กะปิตุ้ยกะปิครับ ตุ้ยกะปิ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิมาเฮ็ดขนมจีน จานเดียวครับผม จานด่วน ครับผม มีขนมจีน เนื้อปลามีหัวปี พริกแกงครับผม ปลาร้าโอ้เถอะเบิ่งดู พี่น้อง หัวปีใหญ่ โอ้ หัวปีใหญ่นะผม ต่อมาครับผมพริกแกง กะทิลงไปครับผมกะทิกับพริกแกงกันครับ พอเราเคี่ยวมาสักพักหนึ่ง เราก็จะใส่เนื้อปลาครับผม ใบมะกรูด ข่า กระชาย ครับผม เคี่ยวไป ปลาร้านิดนึง ชูรสสักพักหนึ่งครับก็จะเปลี่ยนหม้อเลยครับ เปลี่ยนหม้อตุ๋นเนาะ เรียบร้อยครับ น้ำ ผัก หัวปี ถั่วงอกกะหล่ำ โหระพาครับ ขนมจีน มาครับน้ำมันราดเลยครับ นี่ ราดเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปหม่ำกันเลย ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง
บ่ได้กินคนเดียว สายทิพย์
มามา เอาเนี่ยอันนี้เราก็จะมากินกันได้ ผักเพิกมันคนร่วมกันเลย
เนี่ย
ถ้าอยู่บ้านเฮาแล้ววิววิวมันดี
อ๋อไม่ธรรมชาติ
ฝน ฝนบ่ตก
ย่างมีธรรมชาติ
อ๋อไอ้ไอ้ตรงกลางไอ้ตรงภาคนั้นหน้าเฮือนเจ้าเนี่ยเฮือน เฮือนสาวพันธุ์บ่
อืม
อ๋อฟังฟังฟังข้างหลังก็เป็นเฮือนเก่าแล้ว
เออ
มาครับแล้วเลย เอามาชิมกับปุ่นกันเลย ขี้หนูสวน ไว้ กินต่อกินต่อครับ
ก็แซ่บ
พริกขี้หนู กับกะปิ ใส่ลงไปครับ
ผักยังนะบอมในกล่องนะผักยัง กล่องนะ ผักยัง
นะ
เออ เอาไปกินนั่นล่ะ
เนี่ย ปัดไข่ลงไป
ขี้หนู
โอเค
เอาแรง ที่บอกว่าใส่
เอาสเอาสอนสอนไปกินข้าวแต่บ่ใส่มือบัดนี้
ใช่
แม่นแหละ <laughs> เอาสอนสอนไปแต่บ่ มาล่าผัดไข่ เค็มมันจะแซ่บ นะ
กะปิตุ้ยกะปิครับ ตุ้ยกะปิ โคตรแซ่บ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม